ก่อนหน้านี้ใน Transformer Prime พวกเจ้าสามคนควรอยู่ในความคุ้มครองของเราต่อ
จงดู Dark Energon
ตามตำนานว่ากันว่ามันมีพลังที่จะคืนชีพให้คนตาย
สัญญาณของคลิฟจัมเปอร์โผล่มาอีกแล้ว
ไปหาคลิปจัมเปอร์กันเถอะ
นั่นอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิเป็นตัวคลิปเต็มไปหมด
เดี๋ยวลอร์ดเมกาทรอนท่านยังไม่รู้ว่ามันมีผลยังไงนะ
จับแน่นๆนะแจ็ค
ว้าว เฮ้ยเป็นอะไรนะอาซี
นึกว่าเจ้าคงอยากสนุกบ้างถ้าไม่มีใครไล่ยิงเนี่ย
อ๋อจัดมาเลย
ระวัง เตรียมตัว
มิโกะหน้าที่ข้าคือปกป้องเจ้าไม่ใช่เหรอ
บัคเฮดตอนนี้ฉันอยู่ในรถหุ้มเกราะหนักตั้ง10 ตันเชียวนะ ปลอดภัยหายห่วง วู้ฮู้ วู้
<laughs> ขี้โกงนี่บัมเบอร์บีคุณขับรถมาก่อนผมเกิดตั้งนานนะ
ขอบคุณสำหรับความสงบและสันติ แขกแต่ละคนนี่แสบๆกันทั้งนั้น อะไร ออปติมัสเหรอ ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นข้าต้องใช้นะ เฮ้ยงั้นพังเหมือนเดิมแหละดีแล้ว แล้วมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เราว่าเราพอจะเดาได้นะและเช็ด Dark Energon ไง
<laughs> ลอร์ดเมกาทรอน
มันเหมือนกับว่าเลือดของยูนิครอนนักทำลายไหลอยู่ในตัวของข้า เหมือนว่า ข้ารู้ความคิดของมัน ข้ารู้แล้วว่าข้าต้องทำอะไร
<laughs> และท่านจะให้ข้าช่วยอะไรไหมนายท่าน
เลิกประจบได้แล้วเดี๋ยวข้าก็สั่งแกเองนั่นแหละ
ซาวเวฟ ข้ากลัวว่าเมื่อนายท่านของเราออกไปนอกโลกแล้วเขาจะกลับมาพร้อมกับความบ้าคลั่งของอวกาศตั้งแต่ลอร์ดเมกาทรอนกลับมานะการตัดสินใจของท่านก็แย่ลงทุกที เพิ่มระดับการตรวจตราทั่วโลกซะ
เลิกประจบได้แล้วเดี๋ยวข้าก็สั่งแกเองนั่นแหละ
ไม่ต้องย้ำได้ไหมแต่ถ้าออปติมัสไพรม์ยังอยู่ ข้าคิดว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อลอร์ดเมกาทรอนมากที่สุดก็คือต้องทำให้ศัตรูของท่านหมดพิษสงซะ
ถ้าสสารบนตัวคลิปจัมเปอร์ที่อาซีเจอทำให้อุปกรณ์ที่พังแล้วของเจ้ามีชีวิตมันก็อาจจะเป็นเหตุผล ว่าสสารอย่างเดียวกันนั่นแหละที่ทำให้คลิปจัมเปอร์กลับจากความตาย
ถ้าอย่างนั้นก็เข้าใจแล้วว่าทำไมสัญญาณชีพของเขาถึงได้ออนไลน์อีกครั้งแต่ Dark Energon เหรอมันมีน้อยมากซะจนเรียกว่าหมดไปแล้วก็ได้นะ แล้วมันมาอยู่ที่โลกได้ยังไงกัน
มันถูกขนส่งมา ฝีมือเมกาทรอนไง
แล้วเพื่ออะไรกันล่ะ
เพื่อพิชิตดาวดวงนี้ไงโดยการสร้างกองทัพผีดิบขึ้นมา
<laughs> เหรอ เมกาทรอนคงต้องพังเครื่องปิ้งขนมปังเยอะมากเลยคิดดูสิแล้วเขาจะไปหาซากศพที่ตายแล้วของไซเบอร์โทรเนียนได้ที่ไหนกันล่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลย
ว่างๆก็ไปกันอีกนะ
สนุกมาก โทษทีคงลืมไว้ในเบาะหลังน่ะ
ออโตบอท เตรียมตัวเพื่อ
ไปลุยเหรอ
อยู่ที่นี่แหละรัชเจ้ามากับเราอาซีพวกเราอาจจะอยู่นอกระยะสื่อสารไปบ้างนะฉะนั้นเจ้าเป็นคนรับผิดชอบ
นี่คุณตัวใหญ่สุดคุณน่าจะเป็นหัวหน้านะ
เขาไม่เคยเลือกข้านะ
ออปติมัสด้วยความเคารพนะให้ดูแลยังพอว่าแต่ให้เลี้ยงเด็กนี่เกินไปอีกอย่างแรชเชตไม่ได้รบตั้งแต่สงครามครั้งก่อน
ปืนของข้าอาจจะขึ้นสนิมแต่ว่าหูของข้ายังไม่ได้หนวกหรอกนะ
แค่งานนี้เท่านั้นนี่เป็นแค่การลาดตระเวน
แล้วทำไมเสียงท่านแข็งๆล่ะ
อาซีหนึ่งวันที่ผ่านมามีหลายอย่างเปลี่ยนแปลง และเราทุกคนต้องปรับตัว แรชเชตไปกันได้แล้ว
โอเคหัวหน้าแล้ว เราต้องทำอะไรบ้างล่ะ
ข้าจะออกไปตรวจตรา
แต่ออปติมัสให้เราอยู่นี่นะ
ตอนนี้ข้าเป็นหัวหน้าข้าออกคำสั่งบีตามมา บัคเฮดเจ้าเป็นหัวหน้า
แล้ว เราต้องทำอะไรกันบ้างเหรอ
ถ้างั้นซ้อมดนตรีไหม
แต่เราไม่ใช่นักดนตรี
อย่าขัดใจเพื่อนสิโถเอ้ยราฟเล่นอะไรเป็นมั่ง
คีย์บอร์ดมั้ง
แล็ปท็อปกับ sample เพลงดีแจ็ค
ฉันบางทีก็เอาฮาร์โมนิก้ามาเป่าเล่นบ้างนะ
เธอว่าฉันเหมือนนักดนตรีคันทรีเหรอก็ หาเลือดปลอมมาป้ายแล้วก็กระโดดแหกปากซะ บัคเฮด percussion เราอยากได้ sound industrial เนี่ย เพราะตอนนี้เราเป็นวงแล้วเราต้องหัดเล่นเพลงนี่เพลงบัลลาดกำปั้นฉันหน้าเธอ
เดี๋ยว
เป็นอะไรทนรับพลังดิบไม่ได้งั้นเหรอ
เซนเซอร์ใกล้เคียงนะรีบซ่อนเร็ว
พร้อม
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ เขาไม่อยู่นะไม่มีใครอยู่เลยนอกจากข้าคนเดียว
แล้วเขาไปไหนเนี่ยเดี๋ยวอย่าบอกฉันนะว่าออกไปถล่มห้างแถวนี้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าบนดาวของนายนะพรามพูดภาษาอะไรแต่เขาสัญญาแล้วว่าเขาจะรับมือดีเซปติคอนเองแต่การระเบิดภูเขาในเนบราสกานะมันไม่ได้แปลว่ารับมือในภาษาชาวโลกเลยฉะนั้นบอกพรามด้วย พวกนายเป็นหุ่นไฟฟ้าไปแล้วเหรอเนี่ย
ไง สวัสดีครับ
แถมติดต่อกับพลเรือนอีก ทีมพราม ทำแบบนี้มันเกินไปแล้วนะเดี๋ยวอย่าบอกฉันนะว่า พวกนายนะเปิดเนสลี่นะ
โธ่ทำไงล่ะ
เรามาฝึกงานน่ะ
เด็กนักเรียนฝึกงาน
เก็บหน่วยกิตพิเศษวิชา
สร้างหุ่น
ช่างน่ะ
งั้นเหรอ ไปกันได้แล้ว พวกเธอ3 คนต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐคุมตัวเพื่อความปลอดภัยของเธอเอง
เราปกป้องพวกเขาเอง
อย่างงั้นเหรอ แต่อย่างนั้นนายก็คุยกับเจ้าหน้าที่ฉันที่กลาโหมเองก็แล้วกันนะ
อย่าใช้โทรศัพท์น้ำมัน เสียแล้วนะ
มันไม่จบง่ายๆหรอกนะเจ้ายักษ์เดี๋ยวได้เห็นดีกัน
เอ้ย
ออปติมัส นี่พวกเรามาหาอะไรกันเหรอเนี่ย
สมรภูมิรบของชาวไซเบอร์ทรอนที่ใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่นี่ไง
บนโลกเหรอ นี่ท่านล้อเล่นใช่หรือเปล่า
เจ้าจำช่วงหลังของสงครามได้หรือเปล่าล่ะตอนที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มเอาเอเนจอนที่ขโมยมาไปซ่อนไว้นอกโลกนะ
จำได้ ก็เพราะเรื่องนั่นแหละถึงทำให้ดาวอย่างโลกแบบนี้มีเหมืองเอเนจอนยังไงล่ะ
และมันก็ยังเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการรบขึ้นบนดาวเคราะห์แบบนี้ด้วยไง และเราเกรงว่าเมกาทรอนก็คงจะมีความทรงจำที่ดีมากทีเดียว
ท่านครับผมฟาวเลอร์เรามีปัญหาแล้ว ผมกำลังออกจากฐานของออโตบอท ผมจะเล่าให้ท่านฟังเป็นการส่วนตัว เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ผมกำลังออกจากฐานของออโตบอทผมจะเล่าให้ท่านฟังเป็นการส่วนตัว
ฐานออโตบอทอย่างนั้นเหรอ มนุษย์เป็นจุดอ่อนทุกทีเลยนะ ไปจับเจ้าฟาวเลอร์มาให้ข้ามันจะได้มาเล่าให้พวกเราฟังแทนไง
เฮ้ยเจ้าบิ๊กเบิร์ดฉันบินอยู่นะ แล้วนั่นมันตัวอะไรน่ะ ย่า อุตส่าห์ไม่ขับรถมาแล้วนะเนี่ยยังตามมาอีก อยากเต้นรำเหลือขอน ฉันนำเอง เวลาต้องการออโตบอทมันไปอยู่ไหนนะ โอ้โห โอ้ เฮ้ย
ปวดหูจัง
สัญญาณ SOS จากฟาวเลอร์
แกะรอยได้ไหมฮะ
สแกนหาตำแหน่งไม่สมบูรณ์นะ แย่จัง
แย่จังแค่นั้นเหรอ
ฟาวเลอร์งี่เง่า
ว้าว ถึงคุณจะเกลียดเขาแต่เขาอาจจะถูกดีเซปติคอนจับนะ
และเขาก็รู้ที่อยู่ของคุณด้วยนะฮะ และของเราด้วย
เราเห็นแล้วไม่ใช่หรอว่าพวกศัตรูไล่ล่าเขาเร็วแค่ไหนพวกคนต้องบีบให้เขาคายข่าวออกมา
แต่ว่าสัญญาณหายไปแล้วฟาวเลอร์อยู่ไหนก็ไม่รู้
ผมอาจจะจำกัดวงได้นะ รัฐบาลเริ่มติดไมโครชิปให้เจ้าหน้าที่ราวๆ5 ปีก่อนไงล่ะเหมือนติดชิปหมาน่ะ อะไรผมดูทีวีมาไง ยังไงซะถ้าผมแฮกเข้า mainframe ของรัฐบาลได้ก็อาจจะพอหาพิกัดของฟาวเลอร์ได้
เธอแฮกเป็นด้วยเหรอเธอน่ะเหมือน เด็ก2 ขวบ
12กับอีก3 เดือน
สวัสดี เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์
แกดูแลแขกได้ดีมากเลยนะ
<laughs> เพื่อนของออโตบอทมากกว่านะ
ออโตบอทเหรอ นั่นหมายถึงร้านล้างรถแบบหยอดเหรียญใช่หรือเปล่าล่ะฮะ
โอ้จะเล่นไม้นี้อย่างนั้นเหรอ ถ้าทางแกไม่รู้เลยสินะว่าข้าน่ะไม่ตลกกับอารมณ์ขันของมนุษย์นักหรอกนะ ดูแลแขกของเราให้สบายล่ะ
ละติจูด 39.5 ลองติจูด 116.9 ฮะ
โอเค รอที่นี่นะ
โถ่เอ้ยนี่จะแยกวงแล้วเหรอ
แจ็คเจ้าเป็นหัวหน้า
งั้นเราสามคนต้องดูแลที่นี่สินะ มิโกะ มิโกะ
ฟาวเลอร์ โอ้โอ ดีเซปติคอนทั้งขโยงเลยนี่นา
เอาล่ะ และเอาไงดีอะ
มิโกะ
อ๋อ ไม่น่ามาเลย
มิโกะหลบเร็ว
จับมันนิ่งๆ อุ๊ย
มิโกะหันไปซะ
แต่
บอกให้หันไปทางโน้นไง
ว้าว
อาซีบัมเบิลบีได้ยินไหม
ชัดแจ๋วเลยบัคเฮด
เกิดเรื่องแล้วล่ะนะ
บัคเฮดพวกเขายังเด็กนะมนุษย์ก็หาเรื่องสนไปเรื่อยนั่นแหละ เจ้าอยู่ไหนนะ เธออยู่ไหนนะ
เราจะทำยังไงดี บัคเฮดอาจจะไม่รู้ว่าเธอตามเขาไปนะ
มิโกะยังไม่เคยเห็นพวกคอนอาละวาดเหมือนที่พวกเราเห็น เธอไม่รู้เลย
พิกัดอยู่นี่ไงล่ะ จุดหมายของพวกเขายังขึ้นอยู่เลย
นายเป็นหัวหน้านะ
หัวหน้าใครล่ะ
อาซีเรียกฐานตอบด้วย แจ็ค จะต้องดึงพวกเรากลับไป ฮัลโหล เฮ้ย บัมเบอร์บีเหยียบให้มิดเลย
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ถ้าแกตอบคำถามข้ามาอย่างหนึ่งก็จะช่วยให้ครอบครัวแกไม่ต้องเศร้าได้ บอกข้ามาซะว่าฐานของออโตบอทอยู่ไหน
ไม่มีปัญหาแต่ฉันอยากถามอะไรอย่างหนึ่งก่อน
ได้ก็ว่ามาสิ
ฉันว่าที่นี่บริการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ขอคุยกับผู้จัดการได้ไหม
ที่นี่ข้าเป็นคนตัดสินใจข้าเป็นหัวหน้า เอาไฟมาช็อตมัน ทำไมอาซีกับบับเบิลบีถึงได้ช้านัก
นี่ตอนนี้พวกคอนอาจจะบีบขมับเฟลเลอร์อยู่ก็ได้เราบุกเข้าไปเลยดีกว่า
เฮ้ยพวกนั้นมาแล้ว
ทำไมพวกนั้นไม่เอาหุ่นตัวเองมาล่ะ นี่เป็นช่วง1 ต่อ 1ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
โอ้สะเทือนเข้าไปถึงข้างในเลยนะเนี่ย
แกน่ะ
เวรกรรม
เวรกรรม
ข้าจะถามดีๆเป็นครั้งสุดท้ายนะ ฐานออโตบอทอยู่ไหน
ได้เลยเพื่อนแต่แกช่วยถอดกางเกงในฉันไปกินก่อนสิ
อย่างที่ข้าคิดเลยแอนเนจอนกับระบบประสาทของมนุษย์โลกเข้ากันไม่ได้
นี่คงเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่ข้าอยากให้ท่านเข้าใจผิดออปติมัส
ออปติมัสสบายดีเหรอ อ้าวแล้วแกเอาหมาเฝ้าบ้านมาด้วยนี่ ข้าก็นึกว่าป่านนี้มันจะไปนอนพักฟื้นอยู่ในกองเศษเหล็กซะอีก
ออปติมัสทำไมท่านไม่ชวนมันลงมาคุยกันข้างล่างล่ะ
ข้ารู้ว่าแกมาที่นี่ทำไมเมกาทรอน
ข้าน่ะไม่แปลกใจหรอกออปติมัสเพราะยังไงซะ เราเคยทำเรื่องแบบนี้กันมานานมากแล้วและเวลาของแกก็กำลังจะจบลง ตื่นได้แล้วกองทัพของข้า
ในนามแห่งออลสปาร์ค
จงดู พลังของดาร์คเอเนจอน